วันนี้ U-Society จะพามาที่วัดชลประทานรังสฤษดิ์พระอารามหลวง มาเยี่ยมชมหอพระไตรปิฎกนานาชาติ ซึ่งอยู่ภายในวัดนี้ค่ะ วัดชลประทานรังสฤษดิ์ตั้งอยู่ที่อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี เมื่อมาถึงเราก็ไปที่ชั้น ห้า ของสถาบันปัญญาวิชชาลัย อาคารปัญญานันทานุสรณ์ ไปค่ะ เราเดินไปด้วยกันค่ะ หอพระไตรปิฎกนานาชาติ เป็นที่เก็บรวบรวมพระไตรปิฎกจากหลาย ๆ ประเทศ นำมารวมไว้ที่นี่ อาทิเช่นอังกฤษ สาธารณรัฐประชาชนจีน สาธารณรัฐเกาหลี ญี่ปุ่น สาธารณรัฐอินเดีย เป็นต้น ผู้ที่สนใจในเรื่องราวของพุทธศาสนาสามารถแวะมาเยี่ยมชม หรือศึกษาค้นคว้าได้ที่หอพระไตรปิฎกนานาชาติแห่งนี้ค่ะ จะเปิดให้บริการเปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าและปิดเวลาเย็น สี่โมงครึ่งค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ และติดตามคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะค่ะ